สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูฝนนะครับผมเข้าพรรษาทุกปีก็ฝนจะตกครับผม ก็ยังทำงานกันไม่ได้นะครับผมไม่มีคลิปลงเลยช่วงนี้ ก็ให้ชมบรรยากาศฝนตกนะครับผม อำเภอบัวเชดนะครับผมตกสามวันแล้วนะครับผมติดกันเลยทั้งวันทั้งคืนนะครับผมจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นี่ครับผม บรรยากาศฝนตกนะครับผม ตกทุกที่นะครับผม เนี่ยครับผม ชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะครับผม ก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพด้วยด้วยนะครับผม
เรียกรถได้ไหม
ครับผม นี่นะครับผม ก็ชมบรรยากาศฝนตกนะครับผมตกทุกที่ ทุกที่น่าจะทั่วจังหวัดนะครับผม แล้วก็ ทั่วประเทศไทยนะครับผม ผมตกเริ่มตกหนักมาเรื่อยๆนะครับผมตั้งแต่เช้า บรรยากาศสายฝนนะครับผม เอา บรรยากาศ ตกทุกที่ครับ เรียนนะครับบรรยากาศ ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม ช่วงนี้
โอ้ใช่เลย
นะครับผม ก็เป็นบรรยากาศสายฝนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมทั้งเพื่อนใหม่แล้วเพื่อนเก่านะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ ไม่มีคลิปจะลงนะครับผมเพราะว่าฝนตกยังทำงานกันไม่ได้นะครับผม ชมบรรยากาศบริเวณข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ตกทุกที่เลยนะครับผม ช่วงนี้ก็มีทั้งลมพายุแล้วก็ โรคระบาดนะครับผมโควิด สิบเก้า นะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผมให้ผ่านจุดตรงนี้ไป นะครับผม บรรยากาศ ก็ตกหนักมาเรื่อยๆนะครับผม นะครับผม ก็ลมก็เริ่มมีนะครับผม สายฝนนะครับวันนี้ นะครับผม ตกทุกที่เลยนะครับผม นะครับผมบริเวณ นี่นะครับ ครับเสียงลมทั้งลมทั้งตกนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศมืดนะครับ ตกปรอยๆมาเริ่มหนักนะครับผมตั้งแต่เช้าแล้วครับผม เมื่อวานก็ทั้งวันนะครับผม ก็สองวันสามวันติดกันนะครับผมตก ตกแบบทำอะไรไม่ได้นะครับผมก็เข้าสวนยางก็ไม่ได้นะครับ กรีดยางก็ไม่ได้ จะทำงานก็ไม่ได้ครับผมตัวนี้ นะครับผม ตกชุ่มฉ่ำเสียงฝนโปรยปลาย กับบรรยากาศนะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามนะครับผมรับชมก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านขอให้ผ่านโควิดไปด้วยเร็วที่สุดนะครับผมสวัสดีครับ